เนี่ยนะระดับเสี่ยหมูนะครับถึงบอกว่าไปตกอยู่ในที่นั่งแบบนั้น
ใช่
สุดท้ายก็ต้องทำ
ต้องทำอ่ะ
แล้วเคยคิดไหมว่าชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้
ก็ไม่เคยคิดว่ากูจะต้องมาเจออย่างนี้เพราะว่าไม่เคยได้ลงดินเลยไปถึงก็ขังซอยขังซอยอย่างเดียว
เนี่ยเราย้อนกลับมาตรงนี้ว่าเราได้ลงแล้วได้ได้ได้ตามความต้องการที่เราต้องการแล้วก็คือได้ลงมาใช้ชีวิตปกติ
อ่า ใช่ ได้ลงได้ลงปุ๊บ ใช้ชีวิตปกติคราวนี้ก็เราดูแล้วเหตุการณ์คลองไผ่มันไม่น่าอยู่หนึ่งญาติเราก็เยี่ยมไก่อะไรก็ไก่
การเดินทาง
ใช่ไหมการเดินทาง
ครับ
เราก็โทรหาลูกพี่เรา อยู่ได้ประมาณไม่ถึงหกเดือนมั้ง
ในการที่
ย้ายกลับมาคลองเปรมอีกรอบหนึ่ง
เดินเรื่องย้ายได้สำเร็จ
ย้ายกลับมาคลองเปรม
เอาละกลับมาอีกรอบนึงแล้วเอาละฮะ
อ่า กลับมาคลองเปรมตอนนั้นคราวนี้ปีสี่หกเขาเกิดมีการพบญาติกันสิบวัน
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มี
ไม่มี
อืม
แต่ระยะนั้น